เป็นไงล่ะทุกคน แรงมาสามวัน วันนี้ตั้งลมตั้งฝนเลย นี่ปอเพิ่งหยุดแรงไปนะ แต่วันนี้เดี๋ยวเรามาเล่นอะไรโชว์กัน นี่ แหล่ติดปีกว่าเรา นี่ เดี๋ยวไก่กล้องเมย์เริ่มออกนะ นี่อยู่ตรงนี้เลยนะ เตียงหลังจานของเมย์นะ ตอนนี้คือเป็นกลุ่มแต่ว่าเมย์ว่าใส่ซ้ำปลาร้าเนี่ย ไปกดน้ำกดได้เวลานายน้ำนองนะให้น้ำนองเหมือนเรานะ แต่บังเอิญนี่ แม่ไก่มาหลักยอบไก่ไป ตอนนี้เริ่มจะออกนองมาแล้วนะ เริ่มจะออกมาแล้วนะ ออกมาสองตัวเลย ออกมาสองตัวเลย อ่ากาหลังยังก็ยังไม่ออกทีนะ ได้ยินมาตอนเลย เสียงโรงเดียวเอ๊ะถูกไก่โรงตรงไหนว่าแต่กี่อ่างหลังจานไกลๆนี้คือไล่วันอะไรตรงจะเคยแต่คือตรงนี้มันเป็นประวัติไม่แดงหลังหลังจานต่างฝั่งนู้นนะถึงกันเลยไม่ได้ไม่ได้สังเกต แต่ลงอะไรน้องก็มาเคยตอนนี้ว่าดูได้ยินเด็กเดียวใจนี่ว่าเอ้านี่มันน้องมาเคยไปแล้วเราเอาลง นี่ออกมาแล้วสองตัวยบไปแล้วตอนนี้ยบไปจะแล้วนะจะเลยไม่เห็นนะ อยู่ตรงนี้เลยนี่ คือไม่แดงหลังจานฝั่งนู้นนะแต่ตรงนี้คือคือจะจะเลยเม็ดประว่าไม่แดงก็คือใส่ก้นน้ำไว้ใส่ก้นน้ำไว้ตรงนี้ ไว้เวลาก้นน้ำนี่คือเวลาเติมน้ำลงเหมือนเรานะ ทีนี้น้องก็มาใกล้ไปแตกแล้วตอนนี้เนี่ยแต่ว่านั่งจะ ไม่แดงก็ไม่ได้สังเกตนะว่าตอนนี้ว่าเขาใกล้ไว้กี่น้อยนะ แต่ไหนๆคือตอนนี้เขาแตกไปแล้วส่งส่งตัวเลยนะแต่ตอนนี้คือยบยบไม่แดงเลยนะ น่าจะว่าเพิ่งแตกอ่าน่าจะว่า วันนี้แหละ แต่อย่างแตกไม่หมดตีนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยนะว่าเออน้องจะแตกกี่ตัวหรือว่ามีไก่อีกกี่ไก่นะ เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากเลยว่าเช้าๆนี้ ค่ะ